สิใส่รถหัวเที่ยงเขาอีกเนาะ
มาพี่น้องเนี่ย
บ่
อืม เขาปลูกไข่กูสามสี่เหอนะ
อ๋อ
เอาเหอละล่างละล่างเลยจน
ปั่นกันเด้อครับจ่ายวอน มีทอดมีสองหลาง
เสียเงินละแสนรถขนาด
มีตีหลาง ปั่นกันบนละสอง
สิเฮ็ดจักหลังนะ เดี๋ยวพี่น้องล่าง
เสียเงินละแสนรถวะ
นั่น
งามๆแล้ววะ
เนาะ
มามันจึงเข้าในบ้านนี่
เอาไหม
นี่
เอาเลย
โอ้ยปลาซิวคักๆจ้ะผม
กินมาที
คือจิ้วว่ามันสิบ่ติดหม้อติดแหกไว้บ่วอนว่ะ มาบ่ใจกินจักเจือนว่ะ
ไม่ไผบ้านเฮาเนี่ยบ่เนี่ย
มานะเข้ามา
เข้าเลย
เกี่ยวยาก
เขาก็
เกี่ยวยากแล้วกันแล้ว
เขาก็ยังแค่ดอก
โอ้ยหอยปังก็มี
หวายมีกิมจุ กิมหัวหอยเฮ็ดแจ่ว เผ็ดๆเลย จุลวกลวก
ซ่อนโบราณพี่น้องตะกี้
อันนี้ก็ประเภท
ซ่อนน้อยบ่เนี่ย
เผ็ดด้วยนะ
ซ่อนน้อย
อันนี้บ่ได้
ซ่อนน้อยโบราณตะกี้เฮา
เยอะไม่เขาเฮ็ดกินเอาเองเขา
ตะกี้คันไถนามันสิน้อยเด้มันบ่เฮาเซอร์ได้
ใส่น้อยใส่น้อย
มันสิน้อยมันน้ำมันล้นบ้าน
โอ้ย
คู่มือนี่
ห่างบ่ยังจังเม็ด ห่างบ่ยังนี่ห่างมันขาดออกหมด
นี่ปูรอ
กัด
บ่กินนี่บ่เหี่ยวเลย
ปลามันก็จะเข้ามานี่ ปลาเข้านี่หูนี่
มีอยู่มีหลายอยู่
งามขนาดเลย
มันจะหามาจากกัน
ของโบราณตะกี้พี่น้องเอ้ย สมัยโบราณก็ <coughs> คันไถนามันน้อยมันหวดน้ำมันเซอร์ล้นนากับคันนากับเฮา ซ่อนเซอร์บัดเฮา
กินแน่นุ่มนะ
ซ่อนเนาะ
เนาะครับซื้อมาให้มันเนี่ย
เขามักนุ่มเขามักแล้วนุ่ม
หนุ่มที่ยืนในโทรศัพท์นี่เป็นได้กิน
นั่นแล้วมันแสบนมตัวนั้นมันแสบ
สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไป เลาะเบิ่งแยงก่อนพี่น้อง ยามแยงก่อน ฝนตกมาเมื่ออยู่พี่น้องนะ ฝนตกมาเมื่อถนนเปียก ถนนเปียก กับบรรยากาศ ครึ้มเดียวหยุดเดียวเดียวตกพี่น้องเดียวเดียวเดียวหยุดเดียวตก พาไปเบิ่งแยงก่อนว่ามันสิถึกหยัง ถึกบ่ห้อยก็เอาบ่ห้อยถึก ปลาก็เอาปลานะพี่น้อง ปลามันกำลังสิลงพี่น้อง ปลามันลงพี่น้องเพราะฝนตกนะ ฝนตกน้ำมากนะปลามันสิลงหลี ลงหลีลงแยง ถ้านาเฮาบ่มีอันทางน้ำหลีเฮาก็เฮ็ดแยงซะเอาพี่น้องซะโกน ซะโกนเอา กับบรรยากาศ นี่แหละพี่น้องครึ้มมาหั่นนะครึ้มแล้วหยุดแล้วตกพายุเข้าแบบนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องย่างไปเบิ่งนำกัน ยามแยงนำกันนะพี่น้อง พอดีได้อู้กินเที่ยงนะพี่น้อง สิได้อู้เที่ยงอยู่บ่สินะ เพราะว่าเฮายามมาเทื่อนึงได้ปลาซิว ได้ปลาซิว ซิวน้อยพี่น้อง ถ้าน้ำล้นนี่สิมีพวกปลาขอ ปลาเข็งพี่น้อง ลงก็ยังพยายามหั่น มองทางเราที่ย่างมาแหละพี่น้อง
ปลาขึ้น
ปลาขึ้นมานะ เดี๋ยวไปยามนำกันพี่น้อง
ยัง เอาใส่เบ็ด เอาปลาวะนะ โอ้ เอา
บ่
โอ้ ทอดปูเนาะวะ
โอ้โห ปูไปดองเนาะ นี่เขาเรียกว่าโกน โกน งูบ่นะ โอ้ ปลาซิวว่ะ ปลาซิวเต็มหนึ่งว่ะ ฝนรินมาแล้วพี่น้อง กองเปียกเลย บ่ได้เอาร่มมานำเนาะ โอ้ โทรศัพท์เปียกเลยพี่น้อง มีแต่ปลาซิวไว้ต่อย บ่มีปลาอื่นแก้มเลยว่ะ เต็มยัดแยงเอายอง ว้าย ฝนตกเลยพี่น้อง ฝนรินมาแฮงแล้ววะนี่ ย่างหัดบ่เด้อนี่
เฮ้ย ย่างเลยเนี่ย
เสือกน้อยเนี่ย โอ้ ปลาซิวหลายไปทางนี้เว้ย
สองเหอเด้อนะ เหอได้ดากนี่เหอนั่น
เนาะ
ลงหันนี่ลง
โอ้ น้อง นี่เป็นเหอเงี้ยพี่น้อง เหอเงี้ยข้างนอกเนี่ย มันจะมีโกนอยู่หั่นนะ ปลาโกนอยู่หั่น นี่สูบ่แตกมัน นี่ก็ปลาซิวว่ะ ปลาซิวน้อยหมก พี่น้อง ไอ้แสบหมก หมก จนหัด สั้นไล่ ฝนตกแดดออกพี่น้อง ฝนตกแดดออก นี่ ปลาซิว ปลาซิวเฮ็ดปลาส้มเลยเนาะ ซิวน้อยวะ บ่มีปลาอื่นแก้มเลยเนาะ ขอน้อยก็บ่มีเนาะ
บ่
บ่มีเลยวะ
ปลาเข็งก็บ่มี
เกี่ยวอย่างนี้เลย เนาะฝนตก เดี๋ยวจะเบิ่งตอนต่อไปพี่น้องบรรยากาศฝนตกยามป่า ฝนตกลิ้นพี่น้อง พี่น้อง
โคนป้าขอ
ปลาซิวอ้อยต้อยพี่น้อง
มึงเบิ่งเบิ่งหมูป่าป้าขอผม
ใส่
หน้าขอผมเออ
โอ้หมูปลาซิวพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง
เจอนึกว่าเห็นอยู่บ่
บ่ซุ่มบ่เฮาเบิ่ง ดูพี่น้อง ป่าอยู่ปากคอพี่น้อง พี่น้อง จำได้ป่ะนะ หลายกว่าเก่าบ่
บ่เลยเด้
บ่
ยังสองทางหนึ่ง
ก็สิกันลง ไปวันนี้นะยอมไปพี่
โอ้ คือน้อยอยู่ เห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว
พี่น้อง แต่สะอ่อนบ่พี่น้อง ปลาซิวเต็มคุพี่น้อง ปลาซิวปลา มันก็เต้ามันก็เต้า มันก็เต้าเนาะ ตับเต้า เสียบได้ไหมมันก็เต้านะ ปูนกับปูน้อยก็ต่ำเซอร์บ่มาข้าม แซ่บพี่น้องอู้มัน อู้เซอร์ผักอีอันหยังผักอีตู้บ่อันนั้นผักขะแยงพี่น้องแซ่บหอม อู้ปลาซิวน้อย บ้านเนี่ยก็เลือกเขาก็ อันหยังเห็ดปลาแดกบ่หรือว่าเห็ด แต่เห็ดส้มป่ามันก็มันน้อยโพดพี่น้องเห็ดส้มป่าบ่ได้ ส้มปลาน้อยบ่ได้พี่น้องมันน้อยโพด เต็มคุพี่น้องเอาไปละ คุน้อยนึงพี่น้องมายามอีกนี่พี่น้องนะ ได้อีกคุน้อยนึงพี่น้อง แต่ว่าอันย้วนแหยงลาวน่ะ สิบ่ต้นน้ำบ่ไหลบ่ บ่ไป
บ่ลงเด้อข้างนอก
ฮะ
บ่ลง
ทางผู้ใด น้ำทันมีเนาะ มันสิบ่ไหลแน่บ่ป่าข้าวน้อยสิบ่นั่นบ่ สิบ่ต้นแน่บ่
คือนานูนนี่คือไง
บ่
บ้านนี่เบิดซุมนี้บ้านนี่ เบิดนี่ก็ป่าเยอะแล้วบ้านนี่
บ่ น้องเต้นยุ่มยับยุ่มยับเป็นสะอ่อนพี่น้อง มันก็สวงมัน ป่าเนี้ยลงกับพุ่นแล้ว จักหน้อยพุ่นแล้วพี่น้องป่าเนี้ยสิลง มันสิป่าน้อยลงก้อนนะพี่น้องป่าน้อยพวกป่าซิวป่าขิง มันสิลงก้อน ก็อีก สวงป่าลงกับพวก เข้าพุ่นแล้วมันเข้าเป็นลำพุ่นเนาะ เข้ากับเดือนหน้าพุ่นเนาะเป็นลำเป็นหยัง กับบรรยากาศ แดดพี่น้อง มาใส่แล้วพูดเลยว่า แมงตับเต่า แมงตับเต่า นี่เมนูเที่ยงนี่เลยพี่น้อง เมนูเที่ยงนั่นนะ ที่ละ สาหร่ายพี่น้อง เถาเด้อพี่น้อง สาหร่ายเถา น้อยโพดนี่เองนะ มันได้ยามดุ
โอ้ ว่าเยอะแล้ว เอาหนูยังคนน่ะ
มันได้ยามดุว่ะ มันได้ยามดุ
ว่ากูได้เยอะแล้ว
นี่น้อง ยังน้อยๆหนึ่งน้อง บ่ส้มปลาพี่น้อง ว่าไหม บ่ส้มปลา
12 บาทได้นะ
<laughs> บ่ส้มปลาเลย ถ้าเฮายามบ่ทันมันก็เฮ็ดให้ปลาเน่าพี่น้อง แยงมันสั้นนะพี่น้อง
เนี่ย ไปวังนี่ วังสอง สองนี่
มัน ปลาเฮาสิเน่านะพี่น้อง เฮ็ดให้ปลาเฮาเน่า เฮาก็สิเอาไปเทเลือกบ้านพี่น้อง เอาไปเลือก เอาไปเลือกไว้ อุไว้หยังพี่น้อง ปลาดอกปลาแดกจังซี้ล่ะ
แมงไม้แมงเม่า
อยู่ไส มาได้ไส
นั่นเลยนี่ ว่าโพดหยังซั่นนี่
โอ้โหย คือหลายแท้วะ แมงเม่าพี่น้อง น้ำไหลเนาะ เฮานี่ก็ได้เนาะ โอ้พี่น้อง แมงเม่า โอ้ โพนแมงเม่าคักๆ ตัวนี้ เนี่ย เฮาได้เมนูแล้วพี่น้อง เฮาได้เมนูปลาแล้ว โอ้ มดแดง ไป ย่างลัดมาพี่น้อง ทางข้างหน้า โอ้ แบกปลา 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 แบกปลาขึ้นมา หืม